วันนี้นะครับเรามาเปิดตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เซเว่น รุ่นใหม่กันเป็นครั้งแรกนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็น generation ที่ เจ็ด แล้วของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เซเว่น Series รถรุ่นนี้เป็นรถที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ไม่มี emission ทำงานด้วยระบบที่เป็นแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้า ด้วยกำลังแรงขับทั้งหมดก็คือ ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดเนี่ย เจ็ดร้อยสี่สิบห้า นิวตันมิเตอร์ หนึ่งชานชาร์จ สามารถไปด้วยระยะทางถึง หกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรด้วยกัน ไฟหน้ากับตัวกระจังหน้าที่เป็น Iconic Glow ก็คือว่ามีแสงไฟขึ้นมาเรืองแสงรอบกับไตหน้าด้านหน้า รวมกับตัวไฟหน้านะครับที่เป็น Crystal Light ตัวนี้เนี่ยเป็น Swarovski Crystal Light เป็นไฟ แอล อี ดี ยี่สิบสอง ดวงด้วยกัน สิ่งที่เป็นไฮไลท์มาก ๆ ของรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นเรื่องของผู้โดยสารตอนหลัง ระบบของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Theater Screen ด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นจอที่ใหญ่มาก สามสิบเอ็ดจุดสาม นิ้วด้วยกัน สามารถที่จะนั่งด้านหลัง ปรับเบาะลงมาประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาได้มากที่สุดทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถที่จะ enjoy กับการนั่งรถระยะทางไกลได้อย่างสบายมากครับ
หลังจากเห็นรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เซเว่น ครั้งแรกตอบโจทย์ในเรื่องของความหรูหรา ความ Luxury
รู้สึกว่าเป็นรถที่หรูหรามาก แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ให้ความสบายทั้งในฝั่งของคนที่ขับ แล้วก็ในฝั่งของผู้โดยสารด้านหลัง ตัวไฟรถเนี่ยเท่มากจอ
จอ สามสิบเอ็ด นิ้วเป็น แปด เค น่าจะเป็นจอที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นมาแล้ว
ด้านข้างของผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัวบังคับทั้งสองฝั่งเลย
ปกติแล้วเป็นผู้โดยสารความสะดวกสบายก็คือต้องนั่งนอนทำงานได้ในหลังรถนะฮะ
ด้านหลังมีเบาะนวดได้ด้วย ก็ให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น